นอกจากบรรยากาศในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วค่ะภาคใต้อย่างที่จังหวัดนครศรีธรรมราชก็จะมีการเลือกตั้งท้องถิ่นจะเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าก่อนจะไปอาจจะต้องตรวจสอบสภาพอากาศกันให้ดีค่ะหลังจากมีรายงานว่าพื้นที่ภาคใต้ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชเรื่อยไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสจะมีฝนตกหนักและมีคลื่นสูงหลายพื้นที่นะคะบางพื้นที่เริ่มมีน้ำท่วมขณะที่ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกได้ออกประกาศแจ้งเตือนให้กับชาวเรือโดยเฉพาะบริเวณอ่าวไทยหลีกเลี่ยงที่จะนำเรือออกไปค่ะหลังจากมีรายงานว่าอาจจะเกิดพายุฝนและฝนฟ้าคะนองได้คุณติชิลาคะตอนนี้มีรายงานว่ามีคลื่นสูงประมาณสองเมตรนี่เป็นสิ่งที่ควรจะต้องระวังเลยนะคะ
ค่ะใช่ค่ะพื้นที่บ้านหน้าโกดในอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ดิฉันยืนอยู่ในขณะนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั้นเคยประสบภัยพิบัติพายุปลาบึกนะคะบ้านของชาวบ้านนั้นพังหลายหลังทีเดียวค่ะและแน่นอนว่าในช่วง สามถึงสี่ วันที่ผ่านมาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นทางด้านหลังนะคะสภาพของคลื่นนั้นค่อนข้างจะรุนแรงบางช่วงนะคะโดยเฉพาะในช่วงบ่ายนั้นสูง สองถึงสาม เมตรค่ะทำให้ทำให้ชาวบ้านนั้นค่อนข้างมีความเป็นกังวลนะคะขณะเดียวกันก็มีการนำเรือประมงทั้งหมดขึ้นฝั่งแล้วค่ะ คลื่นลมซัดเข้าฝั่งบริเวณสะพานบ้านหน้าโกดตำบลขนาดนาบอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชอย่างรุนแรงตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะทำให้บางจุดคลื่นในทะเลนั้นได้หอบเอาทรายและหินที่ถูกนำมาสร้างเป็นกำแพงกั้นคลื่นขึ้นมาจนเต็มหาดค่ะจึงสร้างความกังวลให้ชาวบ้านในบริเวณใกล้เคียงนะคะเพราะว่าหลายครอบครัวบริเวณนี้เคยได้รับความเสียหายจากอย่างหนักนะคะจากเหตุพายุปลาบึกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ นางประจวบรังสีซึ่งบ้านอยู่ติดริมทะเลเป็นอีกคนนึงนะคะที่บ้านพังเสียหายอย่างหนักจากพายุปลาบึกหน้ามรสุมปีนี้เธอจึงไม่ประมาทค่ะข้าวของในบ้านจึงถูกย้ายไปอยู่บ้านหลังใหม่ที่สร้างขึ้นสูงกว่าบ้านชั้นเดิมหลังเดิมนะคะเธอบอกว่าแม้ชาวบ้านจะคุ้นเคยกับพายุคลื่นลมแรงเพราะว่าอยู่ใกล้ทะเลแต่ก็กังวลหากต้องเผชิญกับความรุนแรงของภัยพิบัติทางธรรมชาติเช่นพายุปลาบึกอีกครั้งนะคะจึงต้องติดตามข่าวสารการแจ้งเตือนของทางการอย่างใกล้ชิดค่ะซึ่งในช่วง สามถึงสี่ วันที่ผ่านมาคลื่นสูงมากนะคะโดยเฉพาะในช่วงบ่ายที่สูง สองถึงสาม เมตรทำให้เกือบหนึ่งเดือนแล้วต้องงดออกเรือหาปลาค่ะและต้องวางแผนการใช้เงินให้เพียงพอตลอดช่วงหน้ามรสุมนี้ค่ะ
ใช่อะไรต้องเก็บตังค์ไว้นักเรียนมั่งไรมั่งกะคืนเก็บไปตรงนั้นเลยแล้วไม่มีงานวันไหนหยุดสมมุติว่าเราออกไปสักอาทิตย์หนึ่ง ซึ่งเราก็ ต่างกันนะทีนี้อาทิตย์นั้นเราเก็บไปจ่ายไว้หน่อยที่สุด ถึงไม่อ่านกระโดดเลยแต่ไม่ไม่
เรือประมงของชาวบ้านนับสิบลำถูกเข็นขึ้นฝั่งนะคะเพื่อป้องกันความเสียหายจากคลื่นที่ซัดเข้าฝั่งเช่นเดียวกับพื้นที่อื่นที่ติดริมทะเลทั้งที่อำเภอปากพนังและอำเภอหัวไซนะคะที่เริ่มได้รับผลกระทบจากคลื่นสูงค่ะโดยศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกได้ออกประกาศเตือนให้พื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชและจังหวัดใกล้เคียงนั้นเฝ้าระวังฝนตกหนักและคาดว่าจะมีแนวโน้มความรุนแรงเพิ่มขึ้นนะคะชาวเรือบริเวณอ่าวไทยนั้นหลีกเลี่ยงบริเวณที่เกิดพายุฝนฟ้าคะนองเพราะว่าคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรซึ่งอันเป็นอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินค่ะ และภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือสภาพของคลื่นลมที่ซัดเข้าฝั่งอย่างรุนแรงนะคะในอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะซึ่งชาวบ้านนะคะให้ข้อมูลกับดิฉันว่าในช่วงบ่ายๆเนี่ยค่ะคลื่นนั้นก็จะสูงมากกว่านี้นะคะซึ่งบริเวณนี้แน่นอนว่าก่อนหน้านี้ได้รับความเสียหายจากพายุปลาหมึกอย่างหนักทำให้ชาวบ้านหลายคนนั้นเริ่มมีการปรับตัวนะคะมีการขนย้ายข้าวของบางส่วนนั้นไว้ที่สูงและก็มีการติดตามข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิดค่ะ